หัวข้อการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการส่งต่อจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ หนึ่ง สามารถบอกวิธีปฐมพยาบาล บาดแผล ถูกของมีคม ฟกช้ำ แผลถลอก แผลฉีกขาด แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ข้อเคล็ด ข้อเคลื่อน กระดูกหัก เป็นลม ช็อก สำลัก สุนัขกัด ได้อย่างถูกต้อง สอง ให้การปฐมพยาบาล บาดแผล ถูกของมีคม ฟกช้ำ แผลถลอก แผลฉีกขาด แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ข้อเคล็ด ข้อเคลื่อน กระดูกหัก เป็นลม ช็อก สำลัก สุนัขกัด ได้อย่างถูกต้อง ข้อ สาม บอกชื่อหน่วยงานหรือสถานบริการในการส่งต่อผู้สูงอายุที่ต้องการความช่วยเหลือได้ สำหรับเนื้อหาในหัวข้อนี้ประกอบด้วย ข้อ หนึ่ง ความหมายและหลักการปฐมพยาบาล ข้อ สอง วิธีการปฐมพยาบาลบาดแผลชนิดต่างๆ แผลฟกช้ำ แผลถลอก แผลถูกของมีคม แผลฉีกขาด และแผลถูกสุนัขกัด หรือสัตว์กัด แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ข้อเคล็ด ข้อเคลื่อน กระดูกหัก เป็นลม ช็อก สำลัก ข้อ สาม การส่งต่อ สำหรับเนื้อหาหลักๆที่อยากให้เน้นในหัวข้อนี้คือ ข้อ หนึ่ง การปฐมพยาบาลบาดแผล การห้ามเลือด โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม ข้อ สอง การปฐมพยาบาลข้อเคล็ด และการห้ามเลือด โดยใช้ผ้าม้วนยืด ข้อ สาม การปฐมพยาบาลและกระดูกหัก โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยมและเฝือกประดิษฐ์ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ หนึ่ง ซักถามความรู้เดิม แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ ห้า นาที สอง บรรยาย ยี่สิบ นาที สาม สาธิต สิบ นาที สี่ แบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ สาม กลุ่ม กลุ่มละ ยี่สิบ นาที หมุนเวียนฝึกปฏิบัติทุกกลุ่ม รวม หกสิบ นาที ห้า สรุปและตอบคำถาม ห้า นาที การปฐมพยาบาลและการส่งต่อ แบ่งกลุ่มผู้รับการอบรม สาม กลุ่ม สลับกันเข้าฐาน สาม ฐาน ซึ่งประกอบด้วย ฐานที่ หนึ่ง การปฐมพยาบาลบาดแผล การห้ามเลือด โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม ใช้เวลา ยี่สิบ นาที ฐานที่ สอง การปฐมพยาบาลข้อเคล็ด และการห้ามเลือด โดยใช้ผ้าม้วนยืด ใช้เวลา ยี่สิบ นาที ฐานที่ สาม การปฐมพยาบาลกระดูกหัก โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม และเฝือกประดิษฐ์ ใช้เวลา ยี่สิบ นาที ฐานห้ามเลือดโดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม วัตถุประสงค์ของฐานนี้ สามารถทำการปฐมพยาบาลห้ามเลือดให้ผู้สูงอายุได้ อุปกรณ์สำหรับฐานนี้ ประกอบด้วย ถาด ผ้าสามเหลี่ยม คู่ละสามผืน กิจกรรมในฐานนี้ หนึ่ง ให้ผู้รับการอบรมจับคู่กัน คนหนึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือ แจกผ้าสามเหลี่ยมคู่ละสามผืน สอง วิทยากรสาธิต การห้ามเลือดที่แขนและที่ศีรษะ โดยใช้ผ้าสามเหลี่ยม สาม ฝึกปฏิบัติ ให้ผู้เข้ารับการอบรมจับคู่ สลับกันฝึกในคู่ เรื่องการห้ามเลือด ตามวิธีที่วิทยากรกำหนด สี่ วิทยากรสรุปและถามตอบ ฐานการปฐมพยาบาลข้อเคล็ด วัตถุประสงค์ของฐานนี้ สามารถทำการปฐมพยาบาลข้อเคล็ดให้ผู้สูงอายุได้ อุปกรณ์สำหรับฐานนี้ประกอบด้วย ถาด ผ้าสามเหลี่ยม คู่ละหนึ่งผืน ผ้าม้วน คู่ละสองม้วน กิจกรรมในฐานนี้ หนึ่ง ให้ผู้รับการอบรมจับคู่ คนหนึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือ แจกผ้าสามเหลี่ยมคู่ละหนึ่งผืน และผ้าม้วนคู่ละสองม้วน สอง วิทยากรสาธิต การพันข้อมือเคล็ด และการห้ามเลือดที่แขน สาม ฝึกปฏิบัติ ให้ผู้รับการอบรมจับคู่ สลับการฝึกในคู่ เรื่องการพันข้อมือเคล็ด และการห้ามเลือดที่แขน โดยใช้ผ้าม้วนยืดตามที่วิทยากรกำหนด สาม ฝึกปฏิบัติ ให้ผู้เข้ารับการอบรมจับคู่ สลับกันฝึกในคู่ เรื่องการพันข้อมือเคล็ด และการห้ามเลือดที่แขน โดยใช้ผ้าม้วนยืดตามที่วิทยากรกำหนด สี่ วิทยากรสรุปและถามตอบ ฐานการปฐมพยาบาลกระดูกหักโดยใช้ผ้าสามเหลี่ยมและเฝือกประดิษฐ์ วัตถุประสงค์ของฐานนี้ สามารถทำการปฐมพยาบาลกระดูกหักโดยใช้ผ้าสามเหลี่ยมและเฝือกประดิษฐ์ให้ผู้สูงอายุได้ กิจกรรมในฐาน หนึ่ง ให้ผู้รับการอบรมจับคู่ คนหนึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือ แจกผ้าสามเหลี่ยมคู่ละสี่ผืน และเฝือกประดิษฐ์คู่ละหนึ่งอัน สอง วิทยากรสาธิต การเข้าเฝือก กรณีข้อมือหัก และข้อศอกหัก สาม ฝึกปฏิบัติ ให้ผู้รับการอบรมจับคู่ สลับกันฝึกในคู่ เรื่องการเข้าเฝือกแขนหักในตำแหน่งต่างๆ ตามที่วิทยากรกำหนด ฝึกปฏิบัติ สี่ วิทยากรสรุปและถามตอบ